อยากให้เปรียบเทียบระหว่าง Geely EX5 รุ่นย่อย
โอ้โห
Max MG S5 EV รุ่นย่อย V Deepal S05 Max โอ้โห มาซะเต็มเลยนะครับ ไปทางไหนดีครับ ส่วนตัวไม่ได้ขับเร็วมาก ใช้กับครอบครัวขับคนเดียว อาจจะมีให้แฟนขับบ้างครับ ถ้าไปต่างจังหวัดใช้งานทุกวันไปทำงานวันละ 80 โล เสาร์อาทิตย์อยู่ในจังหวัดนิดหน่อย ออกต่างจังหวัดเดือนละครั้งประมาณ 400-600 โล
โอ้
จริงๆมันก็ได้ทุกคันแหละ แล้วก็ ถ้าถามว่าควรไปทางไหนเนี่ยคราวนี้มันอยู่ที่แต่ละบุคคลแล้วว่าไปขับคันไหนแล้วชอบคันไหนมากกว่า
อืมถูกครับ
แล้วก็ทรงภายนอกภายในบริการหลังการขายอย่าไปคาดหวังมันเยอะ
ถูกครับ
ก็ถ้าคุณเลือกที่จะซื้อกับทุกเจ้านี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจับฉลากไปเจออะไรอ่ะ
อืม
<laughs>
คือจีลี่เนี่ยเราตัดสินใจเรื่อง after sale ยังไม่ได้
ยังใหม่มาก
ก็ไม่แฟร์กับเขา แต่เรายังไม่รู้ก็จะบอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดี
ยังใหม่มาก เออ
ครับ
เออ
MG ก็อย่างที่คุณเห็น
ครับ
มันก็มีทั้งศูนย์บริการที่ไม่รับผิดชอบ ศูนย์บริการ
อ่า
อืม
ที่ดูแลลูกค้าดี
ครับ
ครับ
ดีพอก็เหมือนกัน
อืม
ดีพอเนี่ย ศูนย์บริการบางศูนย์ก็ดูแลดีดี บางศูนย์บาง
ครับ
dealer เนี่ย
ครับ
อืม
ก็นั่นแหละ
ก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกัน
เออ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือต้องทำใจเรื่องบริการหลังการขายก่อนว่าถ้า
ครับ
อืม
เจออะไรที่ไม่ดีเอามาคิดมาก
รับได้ไหม
ครับ
ถ้าเราแต่3คันนี้มันได้หมดเลย
อืม
ถ้าไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้ก็คือขับคนเดียวไปกลับที่ทำงานวันละ80
อืม
โลกลับมาเสร็จปุ๊บก็เสียบ wall box ใช่ไหมหรือว่า
ออกต่าง
คือ
2 วันคุณอาจจะเสียบทีก็ได้
จังหวัด ออกต่างจังหวัดเดือนละครั้ง
ออกตั้งแต่เดือนละครั้งถ้า 400-600 โลคุณก็ชาร์จประมาณรอบเดียว
ใช่รอบเดียว
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับรอบเดียวเอาอยู่
เนี่ยถ้าคุณรับได้กับเรื่องพวกนี้คุณก็ไปได้ทั้ง3 คัน
อ่าไป
ก็คืออันเนี้ยเนื่องจากว่าให้แฟนขับด้วยก็แปลว่าแฟนอาจจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
ก็พาไปดูด้วยกันพาไปทดลอง
อ่า
ไปลองขับ
ขับด้วยกันไปดูภายนอกภายในเธอชอบทรงไหนฉันชอบทรงนี้อะไรเงี้ย
อ่า ไปขับให้ครบ3รุ่นแล้วลองมานั่งคุยกับแฟนว่าเออคันไหนดูแล้วมี benefit
แต่ถ้าทรงนะ
อืม
ส่วนตัวนะอันนี้ส่วน
ส่วนตัว
อ่า
ตัวชอบทรง Geely EX5
ผมขับตามท้ายมันก็ใช้ได้นะ
สวยอยู่
เออ
อืม
แล้วลองไปนั่งในงานมันก็นั่งสบายนะ
นั่งสบาย
ถือว่าไซส์กำลังแบบ compact อ่ะ
คือผมก็ไปดูนะ
อืม
ผมก็เห็นด้วยกับผมก็มีความเห็นตรงกับพี่บาส
อืม
คือไอตัว Geely EX5 เนี่ย มันดูอาจจะไม่โฉบเฉี่ยวเท่า2คัน
แต่มันสมราคามันดู
ใช่
ที่
<laughs> แบบ
อีก2คันอีก2รุ่นที่พูดถึงมา
ครับ
แล้วมันก็ดูไม่พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่พยายามแบบออกแบบมาให้แบบตะโกนอ่ะ
พยายามไม่พยายามตะโกนเนี่ย
อืม
ว่า
ผู้รวย
แล้วไม่รู้ว่าเพราะเราอายุเยอะด้วยหรือเปล่านะมันก็เลย
เออ ชอบอะไรเพลนๆ
ชอบอะไรแบบแค่
ไม่ใช่แค่พวกพี่
Geely X5 พอแล้วอะไร
ไม่